Right there on top of the moon.
สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับ วันนี้มาถึงตอนที่ สามร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้าง หรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอใน YouTube นะครับ ตอนที่ สามร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยก็เป็นเรื่องคุยกับทนายวีรยุทธเสียค่าปรึกษาหรือไม่นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าในตอน สามร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเราได้พูดในตอนที่ สามร้อยห้าสิบแปด ไปนะครับ ปรากฏว่ามีผู้ชมเข้ามาดูถึง สี่ร้อย ครั้งนะครับ ภายใน หนึ่ง วันนะครับ ก็เป็นเรื่องภรรยาหลวงบุกงานแต่งเมียน้อยเนี่ยมีผลเสียหายประการใดหรือไม่ ก็ได้พูดไปในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นในฐานะที่เราได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาคดีครอบครัวมาอย่างยาวนานนะครับ ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นในเชิงว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าทุกๆคนที่ดูคลิปวิดีโอทุกตอนของทนายวีรยุทธในช่อง YouTube เนี่ยก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับว่ามันอาจจะมีข้อกฎหมายที่ผิดพลาด ข้อเท็จจริงที่ผิดพลาดไปจากที่ได้มีการพูดคุย ไม่ได้เป็นการชี้นำนะครับ ฉะนั้นควรจะใช้วิจารณญาณนะครับ ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนไม่ถูก ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ทนายพูดถูกต้องนะครับ ก็ในตอนที่ สามร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ การปรึกษาทนายวีรยุทธเนี่ยก็จะปรึกษาฟรีทุกคนนะครับ แต่ก็จะมีบางครั้งนะครับที่ทนายอาจจะไม่ตอบ เพราะว่าอยู่ที่ดุลพินิจด้วย อาจจะเป็นกรณีที่ไปพาดพิงถึงบุคคลอื่น หรือเป็นกรณีที่ทนายวีรยุทธเนี่ยเห็นว่าคำถามนี้นะครับ ท่านอาจจะสามารถดูดูย้อนหลังในคลิปวิดีโอใน YouTube ได้นะครับ ถ้าท่านไปกดเสิร์ชหาช่องทนายวีรยุทธก็อาจจะมีการพูดคุยในประเด็นเรื่องนี้ไว้เป็นจำนวนหลายตอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือนะครับเป็นคำถามที่ไม่สุภาพนะครับ ถามทนายวีรยุทธไม่สุภาพนะครับ อันนี้ก็จะไม่ตอบนะครับ แล้วกรณีต่อมาเนี่ยกรณีที่คนที่จะปรึกษาเนี่ยโดยละเอียดเนี่ยก็จะต้องมีค่าปรึกษานะครับ เพราะว่าจะลงลึกในรายละเอียดว่าคดีนี้เป็นอย่างไร คดีหากจะฟ้องผลเสียหายจะเป็นอย่างไร หรืออาจจะถูกฟ้องเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันในอนาคตว่าอาจจะเสียหายเป็นหลักแสนหลักล้านอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นการบังคับนะครับ ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องให้ค่าปรึกษานะครับ เพราะว่าการให้ค่าปรึกษาเนี่ยก็เป็นการสนับสนุนช่อง YouTube นะครับ เพื่อในอนาคตเนี่ยคนอื่นนะครับเขาอาจจะเข้ามาดูในช่องแล้วเขาเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับ แล้วทนายก็สามารถที่จะสามารถทำคลิปวิดีโอเผยแพร่ต่อไปได้นะครับในตอนที่ สามร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ